สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ วันนี้ก็ เอาเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ มาส่งที่คลองห้าครับ รู้จักกันไหมครับคลองห้า นี่ครับ โอ้ผมว่า คงจะรู้จักกันดีนะครับอยู่ที่นี่ครับนี่ครับ โอ้โห รถเยอะมากเลยครับ คลองห้าเสียบุญตาครับ สุดจัดเลยครับ โอ้โหมีแต่คันสวยๆเลยครับ เอ้า เสียบอย เข้ามายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะถอยมานี่ครับ <laughs> แป๊บหนึ่ง เลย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เดินหน้าไหม โอ้ย มองกระจกรู้ไหมเนี่ย โอ้ยจะล่ำเสาเขาซะแล้ว บอย มานี่หน่อยดิ ตรงมาก่อน โอ้ ยังไงนี่ยังไงนี่ฮะ เอ๊ บายบายบายโอ้ พอบุกกี้ลั่นครับ เร็ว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  เลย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  เบาเบา เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าสายอะไรครับนี่ครับ ขาดเลยโอ้ ไม่กล้าจับหรอกปล่อยไว้งี้ก่อน <laughs> ดีครับ ใครสนใจที่หาซื้อรถแมคโครนะครับ มาดูได้ครับที่คลองห้าครับเสียบุญตาครับ ที่นี่รถมีแต่ สวยๆนะครับสดๆพร้อมใช้งานครับ บริการ จัดไฟแนนซ์ได้ครับผมอยู่นี่ มีเงินแค่สี่ห้าแสน มาออกรถได้เลยครับโอ้ เฟ่สายอะไรอ่ะ สายอะไร ฮะ อ๋อ โอ้โห มีแต่โกเบนล้วนเลยครับสวยงามมากตรงนี้แหละไว้ ตรงนี้แหละแกะโซ่เลย เอส เค สองร้อยตัวนี้เป็นสองร้อยรุ่นสิบนะครับ เอส เอ็ม ครับ อืม สวยงามมากครับ แกะโซ่ก่อนครับ เดี๋ยวจะพาชมครับ อู้ ร้อยสี่สิบ รุ่นแปดครับ ไอ้โค้ดขับลงไหม ขับลงเนาะ โอ้ โอ้คันนี้ไหม แหลมเลยครับ รุ่นฮิตติดตลาดครับร้อยสี่สิบ ตัวนี้เป็นซุปเปอร์อู้ เอ็กซ์ เอ็ม ครับซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับลองมาดูได้นะครับที่ คลองห้านะครับ เสียบุญตาครับ รถอยู่นี่บอกเลยว่าทุกคัน เด็ดๆทั้งนั้นครับ เอาไปนี่บอกเลยว่า รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังครับผม ทุกคันเช็คระบบอย่างดีครับ นี่ รุ่นนี้ทำไมมัน เอ้ยทำไมมันพับทำไมมันพับอาร์มได้ได้ต่ำอย่างเลย แบบว่ามันยังอยู่สูงอ่ะ มันต่างกับร้อยสี่สิบนะโกเบมันเหมือนจะพับได้เยอะกว่าครับ พี ซี ร้อยสามสิบรุ่นแปดครับตัวนี้ครับ โอ้โหเสียงนิ่มเลยครับ รอชมได้เลยครับคันนี้ สวยงามแน่นอนมาอยู่นี่ครับไม่ต้องห่วงครับ เสียบุญตาจัดให้แบบ อ่า สวยสดงดงามไปเลยครับ โอ้โหคนขับไหม นี่ หกฟันซะด้วยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โห หกฟันแบบนี้เหมาะกับการลอกหน้าดินครับ อ๋อ หมุนได้ไหม โอ้พอดีครับ เอ้ คนขับนี่นิ่งอยู่ครับนิ่งอยู่ โอ้ขับฝีมืออยู่ด้วยล่ะ โอ้แน่นอนมากเลยครับ ไป โอ้ โอ้ รอเลยครับ เฮ้ยเหมือนอาร์มันยาวกว่าร้อยสี่สิบหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปถามคนขับว่าอาร์มันยาวกว่าร้อยสี่สิบไหม ลองระบบครับ ผมว่าบุ้งกีใหญ่กว่าร้อยสี่สิบนะ กีมันลึกกว่าครับ นี่ ทดสอบระบบให้ดูครับ โอ้ แน่นอยู่แน่นอยู่ อ๋อ มีสลัก โคนบูมครับ สลักโคนบูมมีหลวมหน่อย โอ้คนขับคนนี้แน่นอนมากเลยครับ ลองระบบรถเนี่ยลองแบบว่า ลองให้รู้เลยว่าตัวไหนที่ต้องต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ โอ้ แน่นอนมาก ลองตัวเดินครับ เต่ากระต่ายโอเคใช้ได้ฝั่งนี้ แม่ แสดงว่าเขาต้อง อ่า ฝึกมาอย่างดีครับทักษะการลองรถครับ ตอนนี้ลองดูระบบตัวเดินครับ มีตัวไหนต้องปรับปรุง ต้อง ซ่อมบำรุงบ้างครับเพราะว่ามาอยู่นี่ครับตัวไหนไม่ดีครับ จัดเปลี่ยนหมดนะครับ เช็คพร้อมใช้งานครับ เป็นไง
ผ่าน
ผ่าน นี่เคยขับแมคโครมาก่อนป่ะ โอ้ เนี่ย อาร์มอาร์มตัวนี้กับร้อยสี่สิบอันไหนยาวกว่ากัน เท่ากันไหม
ก็ร้อยสามนะครับ
ร้อยสามยาวกว่าเนาะ พุ่งกีเหมือนจะเหมือนจะใหญ่กว่าเนาะลึกลึกกว่า
ความแข็งแรงมันก็แข็งแรงกว่า
นี่นะ โอ้
ที่ก็ดูมันมันมาเป็นแผ่นเลยแต่ร้อยสี่มันมีตะเข็บต่อใช่ไหม
อ่า อ่ามีตะเข็บต่อข้างบน ตัวนี้มันพับมาเลยนะ
ตัดเป็นเหล็ก
เมื่อกี้ทดสอบดูนี่ต้องดูว่าอะไรต้องต้องเช็คบ้างใช่ไหม เมื่อกี้
โล
ใช่ไหม
มันรวมหนักมั้ง
ตรงโคนบูมเนาะ
ใช่หนัก
ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ก็ต้องถอดมาทำใหม่พี่มาทำ
ต้องต้องถอดทำใหม่เลย
เปลี่ยนตลับกึ่งใหม่อะไรเงี้ยเปลี่ยนบูท
อ๋อ คือต้องเช็คให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้สุดจัดเลยครับ มานี่คือต้องเช็คให้เรียบร้อยเลย ขั้นตอนแรกก็คือมานี่ต้องล้างก่อนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ล้างทำความสะอาด
ล้างทำความสะอาด เก็บรายละเอียดนิดๆน้อยๆพี่เก็บรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเก็บรวบซื้อหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห ระบบองค์ระบบ เอ ไล่หมดเลย
ไล่หมดเลยพี่ไล่ไฟไล่ไฟ
อ๋อ โอ้โห แปลว่าลูกค้าเอาไปนี่แบบว่า
พร้อมใช้งานเลย
ใช้งานเลยพร้อมใช้งานเลย สีพวกนี้ก็เก็บใหม่หมดเลยใช่ไหม
ก็ถ้าถ้าลูกค้าเขาตามสภาพแล้วก็
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ขายตามสภาพครับ
จะเอาตามสภาพ
ได้
หรือว่าจะให้
ใช่
จัดสีให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่จะทำเสร็จแล้วประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ ครับ
นะคันนั้นก็ขายไปตามสภาพเก็บนิดหน่อยๆอ่า
เก็บนิดๆหน่อยๆ อืม
เก็บไม่มาก
แต่โดยหลักๆแล้วก็คือเก็บพวก สลักพวกอะไรที่หลวมเนาะ พวกรั่วซึมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ โรลง roller ตัวไหนแตก
ใช่ไล่ดูว่ามันเป็นอะไรมั่งอะไร
อ่า อืม
เรารั่วซึมตรงไหนมั่งอะไร เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย ลูกค้าเขามาดูเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็ติเราแล้วว่ารถเราไม่มีรั่วซึมอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ อ่า ครับ จัดการเปลี่ยน
ใช่เราก็ต้องถอดมาดูว่ามันเป็นอะไรเป็นโอลิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเวลาเขาไปทำงานจริงๆเขาก็ไม่มีเวลาดูแลหรอก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เขาทำงานอ่ะ
ระบบไฮดรอลิกนี่ถ่ายหมดเลย
ก็อยู่ที่ลูกค้าครับ
อยู่ที่ลูกค้า
ใช่ครับอยู่ที่ลูกค้าจะให้เรา ทำการเช็ค อะไรแบบนี้
อืม
แต่หลักๆแล้วเราก่อนจะส่งเอ่อส่งมอบลูกค้าแล้วก็ ดูแลให้ทุกอย่างอยู่แล้วเราเช็คให้ทุกอย่าง
ครับ อืม
แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนถ่ายก็จะคิดอีกราคานึงเพราะว่าเราก็
ครับ
มีค่าใช้จ่ายอะนะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ แต่เน้นหลักๆคือไปนี่ต้องไปจากนี่ต้องพร้อมใช้งานเลยเนาะ
ใช่พร้อมใช้งาน
ครับ
เอ๊ะรถ ตามสภาพ
รถคันนี้มันอยู่อีสานเลยดิ
เนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะให้ อ่า นี่ครับ คนที่ดูแลอยู่นี่ แนะนำให้ เก่งครับ คนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม